เหนื่อยนักก็พักก่อน พักกายพักใจของเราสักครู่หนึ่ง ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่เงียบสงบ หลับตา สบายๆ ปล่อยใจให้ร่องลอยไปตามกระแสแห่งธรรมอย่างสบายๆ มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ก็อย่างนี้แหละ เพียงแค่เขาเอาความหิวอย่างเดียวมาใส่ใน จิตใจของเราเนี่ย ก็ทำให้มนุษย์ทุกคนต้องดิ้นรนกระเสือกกระสน เสาะหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ตัวเอง หายหิวบรรเทาความหิวลงไปได้ และบางครั้งในทุกภารกิจของเราไม่ใช่แค่เราบำบัดความหิวแค่ของตัวเราคนเดียว เรายังต้องบำบัดความหิวกับคนในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ ภรรยาสามีหรือลูกหลานอะไรต่างๆ มันก็เป็นความเหนื่อย ความหนัก ที่เราไม่อาจจะหนีไปพ้นได้ ถ้าหากว่าเป็นความหิวธรรมดาก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็ยังพอที่จะบำบัดกันได้ไม่เหนื่อยหนักหนาสาหัสเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นความกระหาย มันจะเป็นความอยากที่ทับทวี ที่เขาใช้กิเลสเป็นตัวที่บีบบังคับมนุษย์ทุกคน บางคนก็กระหายในการที่จะเก็บในการที่จะสมเอาให้มากที่สุดเท่าที่ทำมากที่มากได้ทั้งๆก็รู้ว่าเมื่อเราตายจากโลกนี้ไปแล้วเราเอาอะไรไปไม่ได้ นอกจากบุญกับบาปเท่านั้น แต่เพราะกิเลสที่เขาใส่มาในใจมนุษย์นั่นแหละทำให้เราคิดอย่างนี้ เข้าใจผิดอย่างนี้ หลงทางอย่างนี้ เพราะฉะนั้น วันนี้พักกายพักใจ เติมวิตามินใจของเราเข้าไปสักนิดหนึ่ง ซึ่งวิตามินใจของมนุษย์ทุกคนก็ไม่มีอะไรที่จะดีเกินไปกว่าธรรมะ แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านได้ตรัสรู้โดยชอบแล้ว และก็ได้เปิดโลกแห่งความเป็นจริง ให้กับมวลมนุษยชาติได้รู้ ว่าอะไรคือทุกข์ อะไรคือเหตุแห่งทุกข์ อะไรคือหนทางดับทุกข์ และอะไรเป็นสภาวะแห่งการดับทุกข์ เพียงแต่ เราจะเป็นผู้ที่มีกิเลสหนาปัญญาหยาบ แล้วก็ไม่สามารถจะรับสิ่งเหล่านั้น เข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ นะเพราะฉะนั้นขอให้ลูกศิษย์ของพระอาจารย์คนและผู้ติดทุกคนแล้วก็ผู้ติดตามของพระอาจารย์ทุกท่าน ได้ฟังธรรม สดับธรรม แห่ง สัตบุรุษ ทุกๆคืน และจะทำให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้ที่คุ้มค่าในการที่ได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ จะหลับตาลงคืนนี้อย่างมีความสุข ในความมืดอันสงบสงัดของคืนวันนี้ การดำเนินชีวิตในสังสารวัฏเนี่ย เต็มไปด้วยอันตราย ที่เกิดจากความไม่รู้ มัวเมาเพลิดเพลินหลงระเริง แต่ไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ตัวก็ตาม ก็ถูกเขาปรับคดีทั้งนั้น ด้วยการกิเลสมารมาสร้างกิเลสในใจเรา และปรับคดีเป็นวิบากโดยเราไม่รู้ตัวเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่อุบัติขึ้นในแต่ละพุทธันดร ท่านก็ทุ่มเทโปรดสัตว์ ผู้ที่มีบารมีแก่ๆที่พอจะเข้านิพพานได้ เข้าไปเป็นชุดๆทำมาเนิ่นนานนับอสงไขยกัปไม่ถ้วน นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน มนุษยชาติก็ยังเข้านิพพานไม่หมดสักที มีทางเดียวที่จะดับกิเลสมารต้นตอแห่งวังวนของสังสารวัฏได้ ก็คือต้องดับต้นเหตุของผู้ผลิตกิเลส วิชาเดียวที่จะดับต้นเหตุตรงนั้นได้คือวิชาธรรมกาย คำว่าวิชาธรรมกายมีชอช้างสองตัวเขียนแตกต่างจากวิชาเพราะแปลว่า ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้ง ไม่ได้เกิดจากการคิดคำนวณคาดคะเนด้วยเหตุด้วยผลหรือตรรกะ เมื่อเข้าไปศึกษาที่ศูนย์กลางกายแล้วก็จะรู้ว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราเป็นบ่าวเป็นทาสเขา ให้เขาบังคับบัญชามาตลอดยาวนานเหลือเกิน แต่การจะเข้าไปศึกษาตรงนั้นได้ต้องมีธรรมจักขุ จึงจะศึกษาได้จึงจะเห็นได้ จะศึกษาได้จะรู้ได้ก็ต้องเกิดการเห็นแจ้ง จึงจะเกิดการรู้แจ้ง คือต้องมีจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง มาพร้อมกันเลยถึงจะศึกษาได้ แสงจะสว่างใสเหมือนแสงแก้ว พระบรมพุทธเจ้าท่านก็เริ่มศึกษาวิชาสามตั้งแต่กายธรรมพระโสดาเลยในวันที่ท่านตรัสรู้ธรรม เริ่มต้นก็อยากรู้ว่าพระองค์มาจากไหน ก็เห็นไปเลยมาจากชั้นดุสิต เป็นท้าวสันตดุสิต และก่อนจะเป็นท้าวสันดุสิตเป็นอะไรมาท่านก็สาวไปเรื่อยๆ จากนั้นก็มาวิชาที่สองจตุปปาตญาณ ก็เห็นเหตุแห่งการบังเกิดของมนุษยชาติทั้งหลาย เวียนว่ายกันไม่จบไม่สิ้น และต่อจากนั้นก็มาวิชาที่สาม อาสวัคยญาณ อยากรู้ว่าทำไมจะไม่เกิด ก็เห็นเหตุแห่งการเกิดและการดับสิ้นไปแห่งทุกข์ ทำให้บารมีของพระองค์เต็มขีดเต็มขั้น บรรลุสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ประกาศตนเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า พอถึงพร้อมด้วย สัตยานกิตญาณกตญาณ12 อาการเต็มขีดเต็มขั้น ท่านจึงได้ปริญาณตนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศักยภาพที่มีในพระพุทธเจ้าก็มีในตัวเราและมนุษยชาติทุกๆคน เรามีเหมือนกับท่าน เพียงแต่ เราไม่รู้ หรือไม่เฉลียวใจ หรือรู้ แต่ไม่ใส่ใจ ไม่เอาจริงไม่เอาจัง ปล่อยเวลาไปอย่างน่าเสียดาย ปล่อยให้ความหลับไหลและความเบื่อมาครอบงำ ยากต้องหยุดแรก เมื่อใจถูกส่วนเท่านั้นจึงตกศูนย์ ถ้าไม่ถูกส่วนก็ไม่ตกศูนย์ เมื่อเข้าถึงดวงปฐมมรรคแล้ว ก็จะมีดวงในดวง ซ้อนเข้าไปเรื่อยๆตั้งแต่ดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญา ดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณทัศนะ จะพูดผ่านขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าถึงกายภายใน เป็นกายในกาย ตั้งแต่กายธรรมกุตรภู กายธรรมโสดา กายธรรมสกทาคา กายธรรมอนาคา กายธรรมอรหัต หยาบละเอียด18 กาย ซึ่งเป็นแผนผังของชีวิตเราที่ติดตัวมา แต่เป้าหมายของเราก็คือกายธรรมอรหัต เวลานั่งจะต้องมีสติ และสบาย สบายคือไม่ตึงไป ไม่หย่อนไป ฉันไม่ได้ไม่เบื่อการนั่ง สติคือไม่เผลอไปคิดเรื่องอื่นคือมีสติอยู่ในตัวของเรา อยู่ในกลางท้องของเรา อาจจะเริ่มจากภายนอกแล้วเข้ามาทางปากช่องจมูกกลางเผาตากลางกักศีรษะ ช่องเพดานเหนือลำคอ แล้วก็มาอยู่ที่กลางท้อง อาจจะเริ่มจากภายนอกแต่เข้ามาอยู่ภายในตัวกว้างศอกยาววานาคืบของเรานี่แหละ บางคนบอกมีสติคิดเรื่องเดียวเหมือนกัน แต่ไปคิดเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเราเลย หลวงพ่อถึงได้เคยกล่าวไว้ว่า เมื่อเข้าถึงพระธรรมกายเท่านั้นถึงจะเข้าใจคำว่าทำใจใสๆใจอยู่ในบุญนะ เพราะถ้าเข้าไปถึงมันนึกไม่ออก บอกให้ใจอยู่ในบุญมันก็นึกไม่ออก หลวงพ่อก็เลยบอกให้นึกถึงบุญนู้นบุญนี้แล้วปลื้ม มันก็พอจะได้บ้าง แต่ถ้าอยู่กลางธรรมกายแล้วอยู่รู้เลยว่าอยู่กลางกระแสแห่งบุญ มันอิ่มมันปีติมันเบิกบานอย่างไร ก็มีพหูสูตรทั้งหลาย ฟังมากเรียนมากคิดค้นมากมาย พอได้ยินคำว่าเกิด ดับ ก็ยิงว่าเราได้รู้แล้ว แต่เอาจริงๆที่ว่ารู้แล้วนี่ไม่ใช่ ต้องเข้าถึงกายธรรมท่านจะรู้ที่ว่าเกิดอะไรเกิด ที่ว่าดับอะไรดับ จะได้เห็นการถ่ายทอดวิชาของกายธรรมซึ่งกันและกัน จะเรียนวิชา ธรรมกายก็ต้องเป็นธรรมกายเท่านั้น การถ่ายทอดจะมีขอบมีเขต เป็นขั้นเป็นตอนออกไป คิดค้นด้นเดาไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านก็เริ่มจากการปฏิบัติก่อน แม้จะเคยร่ำเรียนจากครูบาอาจารย์ตอนหลังก็ต้องปล่อยทิ้งความรู้และการปฏิบัตินั้นไปก่อนเพราะไม่ทำให้พ้นทุกข์ แล้วก็มาเริ่มด้วยการปฏิบัติด้วยการหยุดเข้าไปภายใน จนเห็นดวงในดวงกายในกายเข้าไปตามลำดับ ท่านมาเริ่มปริยัติมาตอนเริ่มสอนปฏิเวทะนี่แหละ แต่การเรียนเดี๋ยวนี้เนื่องจากต้องถ่ายทอดความรู้จากครูบาอาจารย์ก็เลยเริ่มที่ปริยัติ ก็เลยทำให้เกิดผู้รู้นักคิดนักค้นนักคาดคะเนมากมาย หนักๆเขาก็บอกว่าทุกอย่างนี้ในปริยัตินี่แหละไม่ต้องมีปฏิบัติ นี่แหละพวกไปลานเปล่าทั้งหลาย คือไม่ได้รู้จากการปฏิบัติ คนเราเดี๋ยวนี้เข้าใจและนำไปใช้ไม่ถูกต้องแยกหมด สำนักนี้เป็นวิปัสสนาสำนักนี้เป็นสมถะเป็นความเข้าใจผิดที่ไม่ถูกต้องกัน มันต้องไปด้วยกันแยกกันไม่ได้ เหมือนเพชรต้องมีสีเพชรน้ำเพชรเหลี่ยมเพชร ถ้าใจไม่สงบระงับปล่อยวางหลุดพ้นจากนิวรณ์จะเกิดธรรมจักขุเกิดวิชาต่างๆขึ้นได้อย่างไร เช่นเดียวกับวิปัสสนาจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างเกิดพร้อมกันหมด ถ้าจักขุไม่เกิดวิชาต่างๆก็เกิดขึ้นไม่ได้ เกี่ยวกับภูมิสมถะและภูมิวิปัสสนาเนี่ยว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำท่านเคยกล่าวไว้ว่า ใจของกายทิพย์ ก็นิ่งอยู่กลางดวงที่จะให้เป็นกายทิพย์ พอนิ่งถูกส่วนก็อยู่ก็กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณทัศนะ เห็นกายรูปผม กายรูปผม ใจกายรูปผมก็หยุดอยู่กลางดวงที่ทำให้เป็นกาย รูปผม พอใจนิ่งถูกส่วน ก็หยุดก็กลางดวงไปตามลำดับขั้น เห็นกายอรูปผม กายทั้งสี่กายนี้เป็นสมถภูมิ เมื่อเข้าไปจนถึงกายธรรมโคตรภู ใจกายธรรมโคตรภูก็นิ่งอยู่กลางดวงที่ทำให้เป็นกายธรรมโคตรภู หน้าตักเท่าไหร่ดวงนี้ก็ใหญ่เท่านั้น พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ก็อยู่เข้ากลางดวงธรรมานุปัสสนาปฏิฐาน ดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เห็นกายโคตรภูละเอียด ใจกายธรรมโคตรภูละเอียดก็หยุดอยู่กลางดวงที่ทำให้เป็นกายธรรมโคตรภูละเอียด ใหญ่กว่าเดิม5 เท่า พอใจนิ่งถูกส่วน ก็เห็นกายพระโสดาบัน ใจพระโสดาบันก็นิ่งอยู่กลางดวงที่ทำให้เป็นกายนี้ กว้าง5 วาสูง5 วา พอใจนิ่งถูกส่วน ก็เห็นกายโสดาบันละเอียด ใจพระโสดาบันก็นิ่งอยู่กลางดวงที่ทำให้เป็นกายนี้ กว้าง10 วาสูง10 วา การศึกษาสมถะในแนวปฏิบัติหรือภูมิสมถะ จึงเป็นการศึกษาตั้งแต่ดวงปฐมมรรคในกายมนุษย์หยาบจนถึงกายอรูปภูมิละเอียด ส่วนการศึกษาวิปัสสนาในแนวปฏิบัติหรือภูมิวิปัสสนา เป็นการศึกษาตั้งแต่ กายธรรมโคตรภูจนถึงกายธรรมอรหัตมีภูมิ6คือขันธ์5อายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22อริยสัจ4ปฏิจจสมุปบาท16ดังนั้นการศึกษาวิปัสสนาในแนวปฏิบัติ จึงเป็นการศึกษาตั้งแต่กายธรรมโคตรภูจนถึง กายธรรมอรหัต เมื่อจิตถึงเราเข้าถึงชั้นใดก็ศึกษาจากภูมิจิตชั้นนั้น ฉันใช้คำว่าเอากายนั้นเป็นแบบ ยึดกายธรรมละเอียดเป็นแบบเข้าไปถึงกายพระโสดา ยึดกายธรรมพระโสดาเป็นแบบเข้าไปถึงกายพระโสดาบันละเอียด ยึดกายมนุษย์เป็นแบบเข้าไปถึงกายมนุษย์ละเอียด ภูมิสมถะและภูมิวิปัสสนามีหลักการศึกษาในแนวปฏิบัติดังนี้ วันนี้พระอาจารย์ก็ขอเอา เรื่องในสังสารวัฏที่ถูกปิดบัง แล้วก็การศึกษาภูมิสมถะและภูมิวิปัสสนาของพระเดชพระคุณหลวงปู่ปากน้ำ ได้มาเล่าให้พวกเราฟังโดยย่อโดยสังเขปแค่นิดหน่อย ก็ ให้ทุกคนอย่าลืม แผ่เมตตาก่อนที่จะหลับตาลงในคืนนี้นะ ให้ความรักความเมตตากับสรรพสัตว์ทั้งหลาย มวลมนุษยชาติทั้งหลาย ด้วยใจเอิบอิ่มและใจเป็น อกมีเมตตาอยู่เป็นพื้นฐานของใจพวกเราทุกคนนี่แหละเกิดกี่ภพกี่ชาติก็จะเป็นที่รักของบุคคลทั้งหลาย จะเป็นพื้นฐานให้บรรลุธรรมได้โดยง่าย แล้วก็หลับตาลงคืนนี้อย่างมีความสุข พอที่จะตื่นขึ้นในวันพรุ่งนี้ อย่างสดชื่น มีพละกำลังที่จะไปต่อสู้กับภารกิจของวันพรุ่งนี้ เพื่อจะให้เป้าหมายของการทำงานทุกอย่างของเรา ในทางโลกได้บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้ ขอให้ทุกคนหลับลงอย่างมีความสุขในอู่ทะเลบุญคืนนี้นะ เจริญพร